วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เพื่อนๆมีที่เที่ยวกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่รู้จะไปไหนฝ้ายขอแนะนำที่เที่ยวในกรุงเทพอย่างหนองจอก ย่านเล็กๆแถวชานเมืองกรุงเทพ ที่ยังคงเงียบสงบและมีพื้นที่สีเขียวอยู่เยอะมาก ไม่บอกไม่รู้จริงๆว่ายังอยู่ในเขตกรุงเทพ ถ้าใครมาหนองจอกแล้วยังไม่รู้จะไปกินเที่ยวที่ไหนดี ต้องที่นี่เลยค่ะ Barakat Lunla Land Cafe and Farm บอกเลยว่าเป็นแลนด์มาร์คหนองจอกดินแดนแห่งความสุขที่ต้องมาเช็คอินค่ะ Barakat Lunla Land Cafe and Farm ร้านอาหารและคาเฟ่ย่านหนองจอกมาพร้อมกับเนื้อที่กว้างขวางกว่า สิบห้า ไร่ ทำให้ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงร้านอาหารและคาเฟ่เท่านั้น แต่ยังเป็นฟาร์มกว้างใหญ่ที่มาพร้อมกับกิจกรรมมากมายให้ลองทำ บอกเลยว่ามาที่นี่ที่เดียวคุ้มแน่นอน ต้องบอกเลยว่าที่นี่กว้างมากจริงๆค่ะ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในอีกโลกนึงเลย มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุ่งหญ้าสีเขียวสบายตาเต็มไปหมด เป็นคาเฟ่หนองจอกที่ให้ feel สวิตเซอร์แลนด์มาก ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ mini zoo ค่ะ มีสัตว์อยู่ สิบ กว่าชนิด สัตว์ที่มีไม่ทำอันตรายเด็กๆสามารถเข้าถึงและเล่นกับพี่ๆสัตว์อย่างใกล้ชิด ดูเหมือนไฮไลท์จะอยู่ที่เจ้าแพะแคระที่ซนและเรียกเสียงหัวเราะจากเด็กๆและนักท่องเที่ยวได้ แต่ถ้าเจ้าตัวน้อยไม่ไหวเขาก็มีรถ เอ ที วี จิ๋วที่พ่อแม่สามารถบังคับโดยเจ้าหนูน้อยนั่งเฉยๆ ไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลย อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ แต่ถ้ายังไม่หนำใจก็มีม้าให้บริการ ใครอยากขี่ม้าก็มีทีมงานคอยดูแลความปลอดภัยในการขี่ตลอด ลานแคมป์บนแนวสนามหญ้าสีเขียวขจีมีเสื่อและเก้าอี้สนามให้บริการ สำหรับท่านผู้ปกครองที่มากันเป็นครอบครัวจะได้ปิกนิกกันระหว่างเจ้าหนูทำกิจกรรม แล้วเขาก็มีอาหารสัตว์จำหน่ายให้ลูกๆได้ฝึกการแบ่งปันตั้งแต่ยังเด็ก สุดท้ายคงจะเป็นกิจกรรมสุดมันที่สุดของที่นี่ นั่นก็คือการขับ เอ ที วี รอบฟาร์มและทุ่งนา ตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคา เพราะนอกจากจะได้ขับรถเล่นแล้ว วิวทุ่งนาก็จะแตกต่างกันไปตามฤดูกาล บ้างก็เป็นโคลน บ้างก็เป็นต้นข้าวเขียวขจี หรือบางทีก็เป็นสีทองของต้นข้าวที่พร้อมเกี่ยว แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับวิวของพระอาทิตย์กำลังตกดิน เรียกว่าชัดเจนและคุ้มค่ามากสำหรับทริปใกล้กรุงเทพ ที่สำคัญไม่มีค่าเข้าชมอีกด้วยค่ะ แต่อาจจะมีค่าบริการในกิจกรรมต่างๆบ้างเล็กน้อย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย